The Long Drive ไม่มีภาษาไทย อ่า Start Cheat Load Setting Exit Setting เอฟ พี เอส Limit V-Sync Shadow Smoke Fog Motion Blur Motion Blur ไม่มี Player ขับรถในทะเลทรายมันต้อง อ่าเช้าสายบ่ายเย็นเห็นท้องฟ้าก้มลงมาเห็นหำตัวเองดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ไพศาล มีตู้โทรศัพท์ด้วยใช้ได้ไหม โอเค เป็นภาพประกอบสินะเอันนะเปิดประตู โอ้ ดูซิเราได้รถอะไร เป็นกระบะ ยุค แปดสิบ เก้าสิบ ไม่รู้ดิไม่แน่ใจ นั่งเปิดปิดไฟต้องมีกลางคืนสินะ วิทยุไม่เปิดแล้วกัน วะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระเออ ลงลงก่อนลงยังไงกูขึ้นยังไงวะเนี่ยกูขึ้นมายังไงวะ กูขึ้นมายังไงต้องลงอย่างนั้นกด E E ก็ไม่ลงเอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ยใกล้มันกว่าเดิมอีก ลงลง ไม่ ไม่ได้จะขับเว้ยเอา ดูปิดประตูก่อนเดี๋ยวมันเข้ามา ปิด ปิดประตู ครับ เพื่อความปลอดภัย นี่ยังไม่ทันไปไหนเลยอ่า อ่าเรามีปืนนี่มา อันนี้ก็คือ กระสุน โอเคเอ๊ะกระสุนเหลืออะไรวะ บุหรี่ไม่ใช่เหรอ ปืน มีมื้ออาหารกลางวันแล้วออกมาสิเว้ย อ่าหัวมันติดอ่ะโอเคทิ้งไว้นี่แล้วกันเราต้องเตรียมของก่อนนะ ฮัลโหล ไปด้วยกันไหม ไปไม่ได้สินะ แอลกอฮอล์ ดีเซล รถมันเติมตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย เติมน้ำมันอ่าเราต้องเติมผักอ่ะอ๋ออยู่นี่ดีเซล อ่านี่ไง อ่า เอาไปก่อนแล้วกัน Water Gas อันนี้น้ำเหมือนเนี่ย ทำไมเราน้ำใส่แกลลอน อันนี้อันเก่า อันนี้ อันใหม่ ย่า <laughs> แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ อืม ขวาร้าย ซ้ายดี โอ้ดูมันฝั่งขวาจะมีบ้านนะ บ้านหรือสุสานมันนะ โอเค เราจะไปตรงนั้นก่อนแล้วกัน พร้อมหรือยัง เบบี พร้อม โอเค let's go boy เอาละ โอ้ น่าจะยังไม่เลย น่าจะเป็นภูเขาลูกนี้นะ เห็นไกลๆ เอ้ย โอ้ ทำไมไปอยู่ตรงนี้แล้ว <laughs> เมื่อคืนคงอยากนอนด้วยสินะ เราจะไป โบสถ์ที่เราเห็น ไม่แน่ใจว่ามันคือโบสถ์หรือมันคืออะไรนะ หนทางอีกยาวไกล Let's go boy เอ้ย คงต้องลงไปสินะ เอาละ ไม่เป็นไรได้เบื่อ อู้ อ่ะ อาวุธที่เราต้อง <laughs> ปืนมีนะไม่มีกระสุน ฮัลโหล อ่า ผมแค่ผ่านมาน่ะ แค่อยากจะรู้ว่าสบายดีหรือเปล่า มีใครอยู่แถวนี้ไหม ผมแค่ต้องการ อ่า จะพูดคุยนิดหน่อย อ่ะ ดูเหมือนว่าเราเจอคนนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเดี๋ยวเราไปทักคนนี้ก่อนแล้วกัน ฮัลโหล เซอร์ ฮัลโหล อุ๊ย ดูเหมือนแล้วมันจะไม่ใช่คนธรรมดา กูตีก่อนเลย ไม่ อิ จิต อย่าเข้ามาใกล้ เอส โอเค เราจะไม่ใช่คนธรรมดาแล้วแหละ ฝ่ายละกูมาอยู่ก็ได้วะ ขอไม่ยุ่งแล้วกัน เอาที่เปิดประตูได้ด้วย เจ็ดกิโลเมตร